นี่ครับ โคโลคาเซีย เลมอนลามนะครับ ต้นแม่เขานะครับ นี่ ให้ดูลูกนะครับ ลูกโตแล้วตัวนี้นะครับ นี่ เขาจะออกไหลนะครับ นี่ความใหญ่ก็ประมาณนี้ อันนี้ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมกลับบ้านมาเนี่ย ยังเป็นใบแค่นี้อยู่เลยนะครับ นี่ผ่านไป1อาทิตย์เขาสามารถโตได้ขนาดนี้แล้วนะครับ ใครสนใจนะครับ นี่ลูกเขานี่ลูกเขา อันต้นนี้น่าจะ แทงออกมาจาก ไหลอีกทีนึงนะครับ ไหลระยะยาวมากเลย เดี๋ยวอีกสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็โตสมบูรณ์แล้วครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับนี่ราคาเบาๆครับ ผมก็เพาะไว้นะครับนี่ Black Beauty พี่คนหนึ่งให้มานะครับ นี่เมจิกกาย สวยงามกำลังโตครับค่อยๆเลี้ยงสะสมไปโอเคครับ สวยครับแม่เขาสวย นี่ดูลาย ชัดๆเลยครับ